เอ้ยไปไหน
เนี่ย
จะไปไหนไปเลย
ไป แอร์ก่อน
แวะเลยจังหวะนี้เออ กูปวดหัวว่ะ
ไปละไปท่าเรือต่อ
ท่าเรือไปแล้วไม่มีแล้ว
แอร์มาแล้ว
ไม่แอร์มาแล้วพี่
แอร์มา
เอาแอร์มาเหรอเอาจัดไปด
ใช่
ี บ้านตรงนี้เฮ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเฮ้ย
ตามได้อีกตัวมันวิ่งคู่เลย
เอา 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 เสียงในคลิปเหรอหรือเสียงตอนเนี้ย
เสียงตอนนี้เนี่ยแหละพี่
ไป
พี่กูไม่ได้รังแกเลย
เห็นแล้ว
คุณเอ๋ยนี่ระวังมาเล่นข้างในก็ได้นี่ระวังไอ้ตัวจักรยาน
จักรยานหลังจักรยานหลัง คนนี้ไป เฮ้ยคนมือ เอาเด็กคนเจอมือคู่กูหน่อย
ตายตายตาย ไอ้หวัดดีเล่นไป
ไอ้เฮียนี่จริงด้วย
เล่นปืนคู่ให้ หวัดดี9 มมมันเยอะไหม พี่ขอสักนิด
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
มาไอ้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ยิงไอ้ต้นไม้ออกให้
ขา หายเลย อะไร
โอ้ยเข้าทีละแกะละก้าว
กูก็
ใส่ นี่มีตัวข้างหน้าตัวหนึ่งนี่หน้าพี่เอาชน
เปล่ามันกูไม่สามแก้วเลยเลยอยู่ เดี๋ยวไม่ได้แม่ง
เสียงเท้า
โอ้โห ลูกซองก็พอแล้วมั้ง ไปไหน
เอาเยี่ยนี่ออกก่อนดิ
พันยา
โอ้โห
นั่นไงกูว่าแล้ว
ติดติดพิษตาย
มีชุบไหมมีชุบไหม
แบบชุบกัน
ส่วนได้
ไอตัวร่อนอยู่บนหัวกูไอ้
ส่วน อันนี้อ่ะเหลืออะไร ส่วนก็มาแต่ตัวเองดีๆนะเดี๋ยวไปก่อน
เออกูดูแลตัวเองอยู่
ไม่มีตัวรอดบนหัวมันนี่แหละพอดีเพื่อนนะ มา
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดพอดี
วิ่งตรงอื่นดีที่มันติดจักรยานเนาะ ไป
เฮ้ยแอร์แตกแล้ว
เรียกไปเลย
ตายตายตายตัวแอร์ตาย ได้สกาได้สกา
พี่พี่พี่
อ๋อไอ้วันนี้ก็โดนอีก
เออ ผมเติบโตเอา
ปากกามันออกมาแล้วปั่นออกมาเลย มันมีไม้
ได้ไหมได้ไหมตัวที่ยิงผมอ่ะ
ต้นไม้ไม้ไปได้
เหลือลูกบ้องเหลืออะไรอีกเก็บหน่อย
นี่จะตาย ตาย
ไอ้เหี้ยไม่โดนเนี่ย
ผมดับไป
<laughs> มันนั่งมากวนมากเลย ก็แค่ยิงม้ามัน
เน็ตหลังเน็ตหลัง ตัวหลังนะ
ไอ้หวัดดี มันเข้าไปแล้วเหรอ <laughs> อี
โยดีตัวปิว
คือรั่วจริงไอ้เหี้ยเข้าแคมป์ไม่ทันไอ้สัส เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปกระทืบไอ้ตัวหนีนี่ก่อน <laughs> พี่หมั่นไส้มัน
ไอ้วัน ปัญญาเดีย
ใช่ใช่
<laughs> ตาย
เป็นเลิฟ
ลูกซองเป็น10กระบอกเลยวะดิ